สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัย หม่อมน้อย เสียชีวิตแล้ว คนบันเทิงสุดช็อก อาลัย หม่อมน้อย เสียชีวิตแล้ว สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจ เฟซบุ๊ก สหมงคลฟิล์ม และบุคคลในวงการบันเทิง เช่น หม่อมหลวงสรารี กิติยากร หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล โพสต์แจ้งข่าวการจากไปของหม่อมน้อย หม่อมหลวงพันเทวนพ เทวกุล ในวัย หกสิบเก้า ปี ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับละครโทรทัศน์ ละครเวที บรมครูสอนการแสดง เบื้องหลังความสำเร็จของนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทย และฝากผลงานจอเงินชิ้นสุดท้าย Six Character มายาพิศวง ที่ลงโรงฉายวันนี้เป็นวันแรก ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ